สวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ
นะพบกันอาจารย์หม่า WorldWide
ทุก เย็น ค่ะ
ทุกเย็น
อัปเดตข่าวสารนะคะประชาสัมพันธ์
ใช่
แล้วก็บางทีก็จะเล่าเรื่องความสำคัญต่างๆ
อืม
ที่เกี่ยวกับท่านอาจารย์
เออ
เกี่ยวกับวิชาท่านอาจารย์ให้ฟังด้วยนะคะ
ใช่นะ
จะได้เป็นความรู้แล้วก็ทุกท่านจะได้รู้จักท่านอาจารย์มากขึ้นค่ะ
เพลิดเพลินไป
อืม
อ่ะ อัปเดตก่อนเลยนะ
<coughs> ค่ะ
สำหรับคนที่ได้ข่าวว่างาน
ปีใหม่
งานงานไม่ใช่
ไหว้ครู
เอ้ยศูนย์ประชุมศูนย์ประชุมสิริกิติ์
ฝึกวิชา อ๋อโอเค
งานไทยเที่ยวไทยหรืออะไรสักอย่างนึงนี่แหละที่ทางรีสอร์ทของจุ๊บบ้านภูเขาเขาไปออกบูธนะ
ค่ะ ค่ะ ค่ะ
วันสุดท้ายกระหน่ำ
อืม
ขายกระหน่ำ
ค่ะ
เพราะว่าพวกเราเริ่มรู้ข่าวแล้ว แล้วก็ไปฝึกวิชา
ค่ะ รู้ข่าวว่าจะฝึกวิชาปีหน้าใช่ไหม่คะ
ใช นะครับยาคูมหาอิสาสายะนะครับ หรือว่า
โอ้ได้ยินชื่อยานี้รีบมาเลย
อ่า ใช่ แล้วก็อย่าง
ยิ่งได้ยินป๋าเล่านะ
อืม
<chuckles>
ก็มีคนสนใจเยอะแหละ
ค่ะ
ก็
<coughs>
ทีนี้อย่างที่ป๋าบอกนะว่าท่านอาจารย์เขาใจดีแล้วเขาชอบ
ค่ะ
ยิ่งเห็นพวกเรากระตือรือร้นเนี่ยอาจารย์ก็จะยิ่งรู้สึกดี
สายเปย์
สายเปย์เออใช่นะ
อืม
นี่ก็เพิ่งแจ้งข่าวมาล่าสุดอีกเหมือนกันว่า
เพิ่มเติม
เดี๋ยวลูกศิษย์จะบ่นว่าไม่ได้กินยา
จ้ะ จ้ะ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 
อืมนะ ก็เลยไปลื้อไปลื้อ
อาบไม่พอก็เลยรื้อมาว่า
อาบ
เอ๊ะ
เออ ไปลื้อ
ถ้าอย่างนั้น
ไปลื้อมา
อาบเนี่ยเป็นสุดยอดของน้ำมนต์แล้วแล้วทีนี้ก็
อาบแล้ว อ่ากินดื่มน้ำมนต์แล้ว
ถูกต้อง เพราะฉะนั้นยาจะกินเนี่ย
ต้องมียาอีก
ก็ให้เป็นสุดยอดเหมือนกันนะคะ
อืม ก็ไปค้นลังมา
อืม
ตอนแรกตั้งใจจะเก็บ
จ้ะ
นะ แต่ว่า โอ้ ไหนๆก็ไม่เก็บแล้วฝึกแล้วก็
ไม่เก็บละ ให้ไปเลยแล้วกัน
ไม่ต้องเป็นภาระ บอกว่าไม่ต้องเป็นภาระ
โอ้โห
จะได้ จะได้ จะได้หมดหมดไปนะ
ย
เพราะว่าเก็บไว้แล้วลูก
อาจารย์ อาจารย์ยังไงคะ
ลูกหลานก็ไม่รู้ไง วันหลังคนอื่นมาแล้วไม่รู้ค่าอย่างเงี้ยก็
อื
ก็
ม
ก็จะเป็นภาระเขาอีก
อาจารย์ไม่เขียนไว้ส่งต่อให้ใครอะไรเงี้ย
เออไม่ต้องส่งต่อเลย
ไม่ต้องละ
ทีนี้ก็เลยบอกว่า
สรุปว่าลูกศิษย์ทุกคนเท่าเทียมกัน
เออ ก็ไปค้นมาได้จำนวนนึงละ
อืม ค่ะ ค่ะ
นะ ก็บอกว่าแจกให้ทุกคน
ค่ะ
ที่มาฝึกวิชานะครับ
ยานี้ชื่อ
อ่า อย่างนี้คือ ก็คือมหานะ ใช้มหานะ ก็คือใหญ่ขึ้น
ใช้อืม ถูกต้อง
มหาวาสนาจินดามณี
คือ มหาวาสนาจินดามณีว้าว
เออ นั่นแหละ
ได้อิสาสายะไปแล้วเนี่ย
นะครับ
ได้ ยังได้เพิ่มอัปเกรด
อ่า คือมันมีมันมี
อีก
story มันมี story ที่ถ้าอาจารย์ไปค้น
ค่ะ
ที่ท่านอาจารย์ไปหามาให้เนี่ย มันมี
เอาไปอย่าไทย อย่านั่งสบายเกินไป
เออ มันไหล วันก่อน
<chuckles>
ตอนที่เราทำแซกีไปเมื่อวันที่ยี่สิบแปด
ค่ะ อาจารย์เล่าให้ฟัง
เออก็
เรื่องเรื่องยาว
มีลูกศิษย์นั่นแหละ มีลูกศิษย์คนหนึ่งอ่ะ
ค่ะ
ก็ ก็ ก็อาจารย์แหละเคยให้ยาเข้าไปแล้ว
ว- วาสนาจินดามณีเนี่ยนะคะ มหาวาสนาจินดามณีเนี่ย
อ่า
อาจารย์เคยให้ไปกิน
ให้ พอดีคุณพ่อคุณพ่อคุณแม่เขาป่วย
กี่เม็ดกี่เม็ด อืม
เป็นอัลไซเมอร์
ค่ะ
ทีนี้เขาไปหาหมอทุกวิธีนะกินยาทุกโรงพยาบาลทำทุกอย่างแล้ว
ค่ะ ก็มีแต่ทรุดลงเรื่อยๆ
เออ มันก็แย่ลงเรื่อยๆ
อืม
แล้วก็ไม่ค่อยตอบสนอง
อื
ไม่ดีขึ้นเลย
ม อืม
แต่นี้วันนั้นอาจารย์ให้ไปเมื่อปีที่แล้วมั้ง
อืม
ก็ให้ไป ก็บอกว่าให้กินเดือนละเม็ด
อืม
อ่ะ เขาก็ตั้งใจเอาไปให้กิน
อธิษฐานนะ ลูกอธิษฐานอืม
เออก็ก็อธิษฐานว่าเนี่ยขอแล้วกัน กินปุ๊บ ดีขึ้นมาเลย
เหรอ
เล่นไพ่นกกระจอกได้อะ
ปัดโธ่
เออ ร้องเพลง ต้นลี่จิน
ตอนตอนแรกนี่ลืมไปแล้ว
ลืมไปแล้ว
ลืมไปแล้ว
เออ
ร้องเพลงได้ด้วย
แล้วก็อารมณ์ที่ที่สำคัญคือคนที่เป็นอัลไซเมอร์เนี่ยปัญหา
คืออะเขาจะหงุดหงิดเขาจะหงุดหงิด
ปัญหาก็คืออารมณ์เขาไม่คงที่
ใช่ถูกต้องถูกต้อง
เนื้อออกไหม ทีนี้
เขาก็หงุดหงิดตัวเองเหมือนกันไงจริงๆแล้วอะ
หลัง ถูกอ่ะหลังจากเขากินไปแล้วเนี่ยเขา control ตัวเองได้ดีมาก
อื
ทุกคนในบ้านแบบเปลี่ยนจากหน้ามือไปหลังมือเลยมีความสุข
ม โอ้โหอืมอืมอืม
แต่ว่าพอสักหมดเดือนหนึ่งปุ๊บ
ก็
เริ่มเริ่มหมดฤทธิ์ยาก็เริ่มเริ่มเขาก็ให้กินเขาก็ให้กินไปเรื่อยๆแหละ
อาการกลับมาอีก โอ้โห ค่ะ ค่ะ
ทีนี้มันใกล้หมดแล้วตอนหลังเขาก็เริ่มเริ่มแบ่งละ แบ่งครึ่งหนึ่ง
ครึ่งเม็ดอ่า
อ่าเพราะว่าทั้งทั้งพ่อทั้งแม่ก็เป็นเหมือนกัน
ค่ะ
เขาแบ่งให้กินเขากลัวมันหมด
อ๋อแล้วแล้วพอครึ่งครึ่งเม็ดแล้วเป็นไงเขาก็เลยขึ้น
ก็ช่วงช่วงนี้ มันก็มันก็ดีขึ้นแต่ว่ามันก็ยังมันก็มันแต่มันเริ่มเริ่มเริ่มมีช่วงสวิง
แต่ก็ยังแบบสวก็สวิงมากใช่ไหมสวิงมากขึ้น
ทีนี้ป๋าก็สงสัยก็เลยถามอาจารย์อาจารย์บอกว่าโรคแบบเนี้ยมันเป็นเวรกรรม
อืม อืม
คือเราอะเราไปแก้กรรมเวรยากมากเพราะว่าการการไปไปไปแก้กรรมคนอื่นลำบาก
คือเราก็ไม่รู้ว่าอะไรมายังไงนะอืม
แต่ เออ เออแต่ว่ามันมีวิธีคือหนีมัน
อ๋อ
พอพอพอฤทธิ์ของยาเนี่ยมันครอบคลุมไปใช่ไหม
ค่ะ
มันก็จะทำให้ ไอ้สิ่งเหล่านี้ ตามไม่ทันเรา
อ
มันก็จะดีเป็นช่วงๆไป
ื ม อ๋อเข้าใจละ
เออ
เหมือนกับว่า พอฝนจะตกหนีฝนไปที่อื่นฝนมันก็ไม่ตก
เออ ไม่ตกไม่เปียกก็รอดไป
ก็รอดไป พอถ้าเกิดว่าฤทธิ์ยาหมดก็คืออีนี่ก็วิ่งมาทันละ
ไม่มีทางละ
อ๋อ
ก็ก็ขยับไปทีนี้มันมีสองอย่างนอกเหนือจากใช้
ค่ะ
ใช้ยาใช้ของช่วยแล้วเนี่ยมันก็จะต้องช่วยกันทำบุญด้วย
อืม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  อืม
ค่อยๆปรับ
ค่ะ
ตอนที่มีสติรู้อยู่ก็คือปรับพฤติกรรมตัวเองปรับในการฝึก
อืม ก็จะปรับอาหารทำแบบฝึกหัด whatever ที่ที่เนี่ยนะ
อ่าใช่อันนั้นอันนั้นคือทางสุข
คือมันต้องการฝึกฝน
อันนั้นคือทางสุขภาพในในทางจิตก็ต้องต้องเริ่ม
ค่ะ อ๋อ
เริ่มฝึก นะอย่างที่บอกสมาธิ
ค่ะ อืม
เมตตา ทำรักษาศีล
ก็ ฝึกปฏิบัติแล้วก็อุทิศส่วนกุศลให้เจ้ากรรมนายเวรไป
เออ เออมันไม่มันก็จะหนีหนีไปได้ไงอย่างอย่างที่เขาบอกไงว่า
อืม หนีได้อีก <clears throat>
บางครั้งเนี่ยเวรกรรมมันมัน
คือเขาว่าอะไรนะโดยมนุษย์เนี่ยเขาให้สิทธิ์นะ
เรา เออ
เสวยบุญก่อน
บุญก่อน
ก่อนที่จะเสวยบาปหรือว่าเสวยกรรมที่เป็นกรรมกรรมกรรมลบอ่ะ
เออ เออนั่นแหละ
กรรมดีเนี่ยจะได้ก่อนเพราะฉะนั้นถ้าเกิดว่าสร้างสมไปเรื่อยๆเนี่ยก็สามารถจะ
นั่นแหละ ก็ถูกมัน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 เอาออกแบบหมดเด็ดขาดไม่ได้ไง
อ่ะ ไม่มีทาง
อืมมันเหมือนกาแฟเราเรามีกาแฟขม
คือ ค่ะ
ไอ้กรรมเนี่ยคือกาแฟขม
อืม
เมื่อไหร่ก็ขมนั้นวิธีการก็คือเราก็เติมน้ำตาล
เติมน้ำเติมอะไรเข้าไปเรื่อยๆอ
คอฟฟี่เมทเข้าไปนะมันก็เจือจางลงเจือจางลงไอ้ความขมมันก็น้อยลงน้อยลงแต่ว่าถามว่ามันหมดรสขมเลยไหม
ื มค่ะ อืม ค่ะ ไม่หมด
มันก็ไม่ได้หมดสักทีเดียวนะเนี่ยอันนี้ก็คืออันอันหนึ่งที่ท่านอาจารย์พยายามที่จะช่วยเหลือให้พอพอหลังจากเรื่องนี้ไปปุ๊บอาจารย์ก็กลับไป
อืม อืม ค่ะ
นึกแล้วก็เอ้ยเป็นหรือค้นดูว่าอ่ะมันมีจำนวนหนึ่งก็ไหนๆลูกศิษย์ที่เขาตั้งใจมาฝึกแล้วก็ให้เอาไปแล้วกันแล้วก็ให้เอาไปแจกนะ
อืม ค่ะ
วิธีการก็คือกินเลยตอนที่เราอาบน้ำมนต์เนี่ยนะเราจะไปอาบก่อนหรือจะกินยาก่อนก็ได้ไม่มีปัญหา
อืม
นะอ่ะไปอาบน้ำมาอาบน้ำเสร็จแล้วกลับมาปุ๊บมารับน้ำมนต์
ค่ะ อืม
ก็กินยาจินดามณีเนี่ยมหาจินดามณี
คู่กันไปกับน้ำมนต์นี้เลยค่ะอืม
คู่กับน้ำมนต์อิสาสยะไปเลย จะได้ไม่ต้องไปใช้น้ำมะพร้าวละอันนี้ก็ใช้น้ำมนต์ไป
อืม ค่ะ
แต่ต้องใส่ป่าต้องไปเตรียมแก้วใหญ่นิดนึงเดี๋ยวไม่พอเดี๋ยวติดคอ
<chuckles> ทำไม
นะ
ยาเม็ดใหญ่นักหรือไง
นะ เอาเดี๋ยวให้แก้วเล็กๆไปเดี๋ยวไม่พอ
อ๋อ โอเค
เดี๋ยวเวลาต้องต้องบอกเขาให้เปลี่ยนเปลี่ยนไซส์เป็นสักประมาณสักเป๊กหนึ่งเอออย่างนี้นะ
ได้อ๋อค่ะ ค่ะ
มันจะได้พอๆกันนะครับก็ให้ไปจนกว่ายามันจะหมดอาจารย์บอกว่ามีเท่าไหร่ก็แจกให้มันหมดแล้วกันนะถ้าหมดเมื่อไหร่ก็ก็เท่านั้นเราไม่รู้ว่ามันหมดเมื่อไหร่เพราะหนึ่งคือเราบอกไม่ได้ว่าแต่ละครั้งมีคนมาฝึกเยอะแค่ไหนนะครับแต่ว่าจำนวนวันฝึกเท่าเดิมนะข้างขึ้นข้างขึ้นมีห้าค่ำแปดค่ำนะครับสิบสี่ค่ำสิบห้าค่ำข้างขึ้นมีสี่ครั้งนะครับข้างแรมมีแรมหกค่ำแรมเก้าค่ำแรมสิบสองค่ำแล้วก็ถ้ามีแรมสิบห้าค่ำก็มีสี่ครั้งเท่ากัน
อืม
เพราะฉะนั้นมันจะมีขึ้นสี่แรมสี่
อืม
นะครับอย่างน้อยๆถ้าอยากจะเก่งเลยแล้วอยากจะสำเร็จในวิชานี้แบบเร็วนะคือเดือนหนึ่งอ่ะ
ขึ้นสองแรมสอง
เออต้องสี่ครั้งขึ้นสองแรมสองนะแล้วก็มันก็จะได้ประสบ
แล้วแล้วแล้วจะเว้นเดือนสองเดือนก็ไม่มีปัญหาหรอกอืม
ป๋าบอกให้ไอ้ขึ้นขึ้น ไม่ใช่ไม่ได้เว้นอาจารย์บอกให้ฝึกต่อไปเรื่อยๆสิบสองเดือนเลย
อื ม อืม
นะครับเพื่อความ
เพื่อเพื่อให้อยู่ในตัว
แหมมันฮือ
เพื่อให้อยู่ใน เอ้า
อาจารย์เนี่ยเวลาอาจารย์ฝึกเนี่ย
เพื่อให้อยู่ในตัว
เวลาอาจารย์ฝึกแบบเนี้ย
สามร้อยหกสิบห้าวัน
สามร้อยหกสิบห้าวันต่อกัน
คูณห้าปี
ทุกวันใช่ห้าปีเพราะฉะนั้นอัตราเนี่ยมันแตกต่างกันเราสี่ครั้งต่อต่อหนึ่งปีใช่ไหม
ถูกต้องต่อเดือน
ปีหนึ่งก็มีสิบอ่ะสมมติถ้าเราสิบสองครั้งเลยมีสี่สิบแปดครั้ง
อ่า สิบสอง สี่ สี่สิบแปด
เออเท่ากับอาจารย์ฝึกแค่เดือนครึ่งเองนึกออกไหม
ค่ะ
เออแต่เราไม่ใช้เวลาปีหนึ่งไปละแล้วความเข้มข้นมันก็เลยแตกต่างกันนะเพราะฉะนั้น
ถูกต้องอ่า
ตั้งใจมาได้เยอะที่สุดเท่าไหร่ศักยภาพเรามีเท่าไหร่ทำได้เท่าไหร่ทำนะเพราะว่าโอกาสที่จะใช้ยาแบบนี้ไม่มีอีกแล้วนะเดี๋ยวเรื่องยาเรื่องอะไรพวกนี้
ไม่มีอีกแล้ว ก็ไม่แน่ว่า ก็ไม่แน่ว่าพ้นปีไม่พ้นปีเนี่ยยังไม่รู้เลยนะคะ
ต้องไปว่ากันอีกทีหนึ่ง
อืม
นะแล้วก็เดี๋ยวมีโอกาสเรามาเมาส์กันตอนที่เราไปจัดรายการตอนกลางคืนแล้วกันป๋าเอาตัวอย่างยาครูไปให้ดูแล้วก็
ค่ะ อืม
ไปนั่งคุยกันอีกทีหนึ่งอันนี้คืออัพเอ่ออันนี้คืออัปเดตสายสายสายที่พวก
ป๋าก็อย่าลืมแล้วกัน จ้ะ
entertain เนี่ยฝึกวิชา
ค่ะ ค่ะ entertain <laughs> นี่
นะ เออ
entertain ในทางฮวงจุ้ยนี่คือการฝึกวิชาเหรอคะ
เอา แหมมันไม่ใช่ฝึกง่ายๆอ่ะทีนี้พูดถึงฝึกวิชาทีนี้เรามาดูว่าขั้นตอนสมมุติถ้าเวลาอาจารย์ฝึกวิชาเนี่ยนะเหมือนที่เราไหว้ครูเนี่ย
<chuckles> ค่ะ ค่ะ อืม
เราไหว้ครูทุกคนจะมีขันครู
ใช่ค่ะ
ขันของท่านอาจารย์ก็มีแต่ขันของท่านอาจารย์เนี่ยจะเป็นขันใหญ่ๆเป็นขันโตกใหญ่ๆนะครับของท่านอาจารย์เนี่ยจะมีด้วยกันอย่างน้อยๆนะสี่ขัน
อืม ค่ะ อืม
ของเรามีอันเดียว
ค่ะ
อันกระจิ๋งนึง
อืม
แต่อาจารย์มีขนาดนี้
ค่ะ
สี่อัน
อืม ครูเวท
ขัน ครูเวทครูเวท
ครูยา
ครูเมืองครูยานะอันนี้อันหนึ่ง
อืม ค่ะ ค่ะ
ครูอ่าสุวรรณภูมินะครูสายพม่าสายสุวรรณสายม่านเนี่ยนะที่เขาเรียกนะครูบรมครูทั้งสิบ
อืม ค่ะ อืม ค่ะ
อีกหนึ่ง
ค่ะ
นะเดี๋ยวแตกต่างไงเนี่ยปาเล่าให้ฟัง
อืม
มีแซกี
อืม
เนี่ยที่พวกเราทำแซกีที่เชียงใหม่เราทำแล้วเราสวดมนต์ใช่ไหมอาจารย์ก็ต้องสวดและอาจารย์สวดให้เราทุกวัน
ค่ะ เหมือนสวดครอบ
อาจารย์ต้องมีแซกีต้องมีขันของของของวิชาเพราะว่าแซกีที่เชียงใหม่เนี่ยมันใช้เทวดารักษา
อืม ค่ะ เป็น เขาเรียกว่าเป็นอีกวิชาหนึ่งนะ เขาเรียกว่าชัยยะปัตติพีใช่ไหมคะมหาชัยยะปัตตภี
เออมัน เออใจยะ บัตพี
ซึ่ง
นะ
ดั้งเดิมเนี่ยทำให้แก่วงวานกษัตริย์เท่านั้นแหละอืม
เออโอ้โหป๋าไปเมื่อวานก่อนไปค้นเจอตำรา
อืม ใช่ จำได้อยู่มีตำรา
เยอะมาก
ถูกต้อง
รายละเอียดข้อมูลทั้งหมดเยอะมากแต่ว่ามันต้องใช้ใช้ใช้เทพเทวดา
ค่ะอืม เทพเทวารักษาอืม
รักษาคุ้มครอง เพราะฉะนั้นท่านอาจารย์เนี่ยทำ
ซึ่งไม่ใช่แค่องค์เดียวด้วยจ้ะ
เออเพราะฉะนั้นท่านอาจารย์ทำหน้าที่ส่ง
ค่ะ
นะถ้าอาจารย์สวดเนี่ยเหมือนกับส่งสัญญาณ
ก็คือส่ง ส่งสัญญาณส่งเลี้ยงเทวดาไปตลอดค่ะ
ส่งสัญญาณไปละ เออแล้วพวกเราเนี่ยมีหน้าที่เปิดเครื่องรับในการที่เราสวดมนต์ของเราเองด้วย
อื มฮึมฮึมฮึม หลายคนคงไม่ได้สวดเลยเนี่ย
เออลืมไปแล้วนะสวดของตัวเองด้วย
ค่ะ
นะทีนี้พอเราใช้ครูบาอาจารย์ใช้เทวดา
อืม
เราก็ต้องทำบุญ
ถูกต้องอืม
แล้วก็อุทิศกุศลเนี่ยให้กับครูบาอาจารย์ซึ่งหนึ่งในนั้นก็คือท่านอาจารย์แล้วก็บรมครูที่ที่เกี่ยวข้องเทวดาที่เกี่ยวข้องกับเราทั้งหลายเนี่ยก็จะต้องได้ได้รับแรงนั้นไปเพราะว่าเขาถึงจะมีกำลัง
ค่ะ อืม อืม
ส่งเสริมให้เรารุ่งเรืองนะอันนี้คือคือข้อดีของของวิชานี้คือสามารถเร่งได้ถ้าเราทำบุญบ่อยๆทำบุญเยอะๆอุทิศกุศลบ่อยๆแล้วก็หมั่นสวดมนต์รักษาศีลบ่อยๆก็จะทำให้ประสบความสำเร็จได้ง่ายแต่โดยมากอย่างที่ก้อยบอกมักจะลืมปีสองปีเพราะเริ่มละเริ่มไม่ค่อยสวดแล้วสวดวันเว้นวันอ่ะสองวันทีนึงอาทิตย์ละครั้งเดี๋ยวนี้เดือนละครั้งละ
ค่ะ อืม อืม อืม
นี่บางทีไหว้ครูสวดปีละครั้งอันนี้ไม่เอาต้องสวดทุกวันนะครับเป็นการกระตุ้นนะครับแล้วก็ระลึกถึงครูบาอาจารย์ระลึกถึงเทพเทวดารักษาเราแล้วก็อุทิศส่วนบุญส่วนกุศลให้เขาแข็งแรง
อืม ค่ะ อืม ค่ะ
อ่านี่ขันธ์ที่สามแล้วนะขันธ์ที่สี่ก็จะเป็นขันธ์เกี่ยวกับเรื่องของสัมภเวสีไม่ใช่สิเขาเรียกอ่า
โอปปาติกะ
ไม่ใช่ไม่ใช่เดี๋ยวนะ
อะไร
มันจะมีขันธ์อีกอันหนึ่งของของของท่านอาจารย์
ขันผีอะ
เออประมาณนั้นแหละประมาณประมาณนั้น
เลี้ยงผีเลี้ยงบริวาร ผีซึ่งเป็นบริวาร
เออเหมือนผีฟ้ามั้ง
เออ
<laughs> ประมาณนั้น
ใช่ไหม ประมาณนั้นแหละคือ
เออประมาณนั้น
คือจริงๆแล้วเนี่ย ใน ในตำราการใช้เนี่ย
เออ
อะไรก็ตามที่เป็น ที่ไม่ได้จัดอยู่ในประเภทพระ
เออ
อริยะเนี่ยนะ
เออ
นับผีหมด
เออนั่นแหละ
อ่ะผีฟ้า ผีดินผีป่าผีเจ้าเขาผีบ้าน
อ่าประมาณนั้นแหละประมาณนั้น เออ
ผีเรือน
เกี่ยวกับ
อะไรก็ตามที่เป็นวิชาที่ใช้เออ
ยักษ์เยอะ ทั้งหลายพวกเนี้ย
นับเป็นผีหมดอ่ะ
เออก็มีอีกขันหนึ่ง
ค่ะ เลี้ยงผี
เห็นไหมเห็นไหมเนี่ยเนี่ยคือคือแล้วแล้วแต่ละวิชาที่ฝึกนะอ่ะสมมติตอนนี้ฝึกกายะ
อืม ค่ะ
ตอนขึ้นต้นในการฝึกกายะเนี่ยต้องแต่งขันครู
อืม
อีกหนึ่งขัน
อืม
เออแต่ว่าขันนี่คือทุกครั้งยกเวลาฝึก สมมติจะครั้งนี้ฝึกกายะก็มีขันทำขันแต่งขันแต่งอะไรเรียบร้อยก็ไหว้ครู ขอครูแล้วก็ฝึก
อืม
นะอ่ะคราวนี้ฝึกมหาทนังก็ต้องมีขัน
อื
แล้วคิดดูดิอาจารย์ทำยาครูไม่ให้เรากี่
ม
กี่อันแล้ว
อาจารย์มีเป็นค่ะ
เป็นหลายสิบ เออมีเยอะมากเลย
<chuckles> สี่สิบ ขันเข้าไปแล้วมั้งเนี่ย
เออนั่นแหละแต่ว่าไอ้ขันพวกนั้นน่ะต้องเวลาใช้
ค่ะ อ๋อเวลาใช้
อ่าเนี่ยเหมือนเหมือนเวลาอาจารย์เสกให้พวกเราเนี่ย
ค่ะ
แต่ว่าพอพอรวมกันปุ๊บมันก็มันก็จะกลายเป็นขันใหญ่ขันร้อยแปดพระเวท
เวลาเหมือน อ๋อค่ะ อืม
ขันร้อยแปดของ อ่าครูสายม่านสายสุวรรณภูมิ
ค่ะ อืม
ก็เป็นตัวครอบของพวกนี้เราไว้ที่บ้านไว้ที่ห้องพระนะ
ค่ะ
ของอาจารย์ก็ไว้ที่ห้องพระอาจารย์เหมือนกัน
ค่ะ
นะเขาก็จะเสร็จปุ๊บเขาก็จะทำพิธีการขนออกไปแล้วก็เอาไปไว้ที่ห้องพระอาจารย์
อืม แต่ขันอาจารย์ไม่เหมือนของเรานะ
เออ
อย่างหนึ่งที่ไม่เหมือนเลยนะ
อืม
คือขันอาจารย์เนี่ยต้องเลี้ยง คือต้องบูชาทุกวัน
ทุกวัน
ทุกวันต้องมีเครื่องบูชา
เอ
แต่ของเราเนี่ย
อไม่ไม่ไม่ต้องไม่ต้อง
สวด เรายังไม่สวดเลย
อาจารย์กลัวไงกลัวว่าพวกเราดูแลไม่ได้จริงๆคนที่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 มีขันครูเนี่ย
เออ ไม่ได้ ค่ะ
ระดับอย่างท่านอาจารย์แล้วนะเขาจะต้องเหมือนปฏิบัติเหมือนมีมีมีชีวิตอยู่จริงๆ
อืม อ๋อ เป็นตัวแทนของครูเลยอ่าเช้ายกน้ำชา
เช้า เออ อ่ายกน้ำถวายอาอาหารถวายืน้ำเช้าเออทุกทุกทุกเช้าต้องทำแบบเนี้ยเป็นประจำ
ค่ะ อ ม อืม ค่ะ นี่เป็นสาเหตุว่าพอตามปกติถ้ามีงานไหว้ครูเมื่อไหร่นะคะเช้าเนี่ยจะเห็นป๋าแล้ว
อืม
อาถวายน้ำ
อืม
คนที่โชคดี
เออ เออ
ไปช่วยกวาดเรือหรือกวาดอะไรบริเวณนั้นเนี่ยป๋าก็จะ
เออก็ก็แล้วก็ได้ไปถวายน้ำ
ให้ถวาย
เออ
ทีนี้ก็ส่วนใหญ่ก็จะเป็นน้ำเปล่า ก็จะมีตั้งแต่น้ำเปล่าน้ำชา
น้ำเปล่า น้ำเปล่าน้ำชาแล้วแต่
แล้วครูบางท่านก็จะเป็นเหล้า
อ๋อแต่ว่าครูบรมครูทั้งสิบที่เราเอาไปตั้งนั้นไม่ไม่ไม่มี
มีไหม? ก็ เฉพาะน้ำชา
น้ำชากับน้ำเปล่าแค่นั้นเอง
ค่ะ
อ่านี่คือนี่คือขันขันของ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 ท่านอาจารย์
อืม
ของพวกเราก็เหมือนกันทีนี้มาพูดถึงพวกเราพวกเราก็จะได้รับมอบ
ค่ะ
ไปนะหลายคนก็กังวลไม่เอาไปได้ไหม คือป๋าก็ไม่เข้าใจจะมาไหว้ทำไมไหว้แล้วไม่เอาไป
ถูก คือแล้ว แล้วอีกอย่างหนึ่งนี่นะ ขันครูเนี่ยเสมือนตัวแทนของครูใช่ไหม
ใช่
เพราะฉะนั้นเวลาเสมือนตัวแทนของครูเนี่ย เวลาคุณ คุณนำไปวางที่บ้าน คุณจะวางซี้ซั้วก็ไม่ได้นะ
มันคือของมงคลเออแล้วมันแต่ว่าคุณต้องเข้าใจว่าอันนี้คือ
วางซี้ซั้วเอาไปยัดอะไรไว้ที่หนึ่ง หรือว่าเอาไปโยน ไม่ดูแลเนี่ยมันก็ไม่ใช่นะอืม
ไม่ได้ บางคนมันยังอยู่ในถุงอยู่เลย
จริง ๆ แล้วคุณสามารถจะนำมาจัดใส่พานสวย ๆ แล้วก็วางไว้บนหิ้งครูเหมาะสุด
เออ หาขัน หาขันโตกสวยๆนะถ้าไม่อยากออกจากถุงกลัวกลัวกลัว
วางต่ำก็ไม่ควร จริง ๆ แล้ววางต่ำก็ไม่ควรอืม
กลัวฝุ่นกลัวอะไรเนี่ยนะ เราก็พับถุงให้มันสวยงามแล้วก็จัดของออกมา
โอ๊ย ไม่ต้องกลัวฝุ่นแล้วป๋า
อ้าวไม่แน่หรอกบางคนอ่ะเราเราบางทีเขาอยู่ไม่เหมือนเราไงไม่เหมือนกันอ่ะแต่ว่ามันก็ไม่ได้น่าเกลียดแต่ว่าอย่าไปรวบถุงไว้
อ๋อ
ก็ขยายออกมา
รวบถุงเดี๋ยวจะชื้นจะเน่าอืม
เออมันจะเป็นลานะ
เพราะส่วนใหญ่เป็นของสดไง
ใช่
อืม
เนี่ยจริงๆเราออกมาผึ่งเนี่ยมันก็จะทำให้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 ระบายอากาศ
ใช
มันก็จะไม่ไม่ค่อยมีปัญหาอะไร
่ถูกต้องแล้วก็ คือจริง ๆ แล้วจัดใหม่แล้วเวลาวางเนี่ย ต้อง ต้องอย่าลืมว่าเสมือนหนึ่งเป็นดวงชะตาเราอยู่ในนั้น
เออ
ถ้าเรามีผู้ใหญ่ที่เคารพนับถือคนหนึ่ง เราก็คงไม่วางเอาไว้ซุก ๆ หรือวางต่ำ
เออ
ๆ ไว้ ใช่ไหมคะ
นั่นแหละ
เราก็จะวางในสถานที่ที่เหมาะสมอืม
เหมาะสมนะครับ เราวางไว้ที่ไหนได้บ้างนะ ในห้องพระได้แต่ว่าวางไว้ต่ำกว่าพระพุทธรูปนะครับ
อืมอืม ค่ะ
อันนี้คือเป็นครูบาอาจารย์ แต่ว่าก็ไม่วางต่ำกับพื้นนะ
ค่ะ ใช่
วางไว้ สมมุติถ้าเราอยู่คอนโดอย่างเงี้ย หรือว่าอยู่ที่สถานที่ที่มันไม่มีห้องพระ
อืม
เราก็เอาสามารถวางไว้ในทิศตะวันตกเฉียงเหนือก็ได้
อืม
ก็ถือว่าเป็นตัวแทนของครูบาอาจารย์
คือสามารถจะวางไว้ในตู้ซึ่งมีฝาปิดก็ได้นะ แล้วตอนเช้าเราจะบูชาหรือว่าเราเราก็เปิดประตูมาแล้วเราก็ไหว้
ก็ได้ ก็ไหว้ก็เปิด ก็ไม่มีปัญหาอะไร
อืม
เพียงแต่ว่าให้มันเหมาะสมแล้วกัน แล้วการที่มีไว้เนี่ยป่าว่าดีกว่าที่ไม่มี เพราะว่าถือว่าอันนี้คือครูบาอาจารย์
จริง ถูกต้อง
จริงๆของในนั้นนะมีมีมีความหมายหมดทุกอย่างนะ ไม่ว่าจะเป็นข้าวเปลือกข้าวสารอันนั้นเดี๋ยวก็ค่อยค่อยว่ากันไปอีกทีนึง
อาแต่ว่าเดี๋ยวคงต้องเล่าเทปหน้าแล้วเนี่ย ค่ะ ค่ะ
อ่ะ ทีนี้ของพวกเราก็มี
อืม
เก็บกลับไปนะ พอถึงปีเนี่ยก่อนที่เราจะมาไหว้ครูปีหน้า
อืม
เดี๋ยวจะประกาศให้ทราบว่าลาวันไหน
ค่ะ อืม
นะครับ แล้วเขาก็จะมีบทขอลาว่าอ่ะ
ลาพานครูปีที่แล้ว
อ่าขอเอา
เอาไปลอยน้ำอืม
ครูบาอาจารย์ไปนะจริงๆอ่ะเขาไม่ได้จำเป็นต้องลอยน้ำ เขาบอกว่าให้เอาไปไว้ที่ชุ่มเย็น
อ๋อ ที่ชุ่มเย็น
เออ สมมุติบ้านไหนมีป่า
อืม
มีป่าอยู่อยู่ต่างจังหวัดมีป่าเออ
ค่ะ
ร่มรื่น
อ๋อ มิน่าล่ะ
เอาไปไว้ในป่าก็ได้
เหมือนใต้ต้นโพธิ์ ใต้ต้นไทรนะ
เออ
<chuckles> ยื่น
นะ
ชื้น ๆ
คือถ้ามันไม่มี
ใส่เลย ค่ะ
เราก็อาจสามารถเอาห่อผ้าขาวผ้าแดงแล้วก็ไปลอยน้ำ
อ
ได้
ื
นะครับก็แล้วแต่สะดวกนะครับ
ม
แต่เราไม่เอาไปทิ้งเรี่ยราดไม่ได้นะครับ
ค่ะ ส่วนใหญ่น้ำเนี่ยเขาถือว่าน้ำไหลดีที่สุดนะอืม
อ่า น้ำไหลก็ก็ ก็ไป ก็ฝากครูบาอาจารย์ไป อันนี้ก็คือตัวแทนนะ
ค่ะ
แล้วก็ปฏิบัติแบบเนี้ยทุกๆปีชีวิตก็จะเจริญรุ่งเรืองยิ่งขึ้นไปนะครับ
ค่ะ อืม อืม
คนที่มีความกตัญญูต่อครูบาอาจารย์ แสดงความเคารพนบนอบต่อครูบาอาจารย์หมั่นระลึกคุณครูบาอาจารย์เนี่ย มันก็จะเป็นหนทางของความเจริญนะ
ค่ะ
อ่ะ เพราะฉะนั้นถึงสิ้นปีนี้นะ ไม่งั้นมันโทรถามป๋าเนี่ยไม่ได้
เจ็ดวัน
โทรหาพี่นัทไม่ใช่โทรหาป๋านะ
อา
อ่า เขาจะมีขึ้นใน ใน ในเพจไปดูแล้วกันนะ
อะเหลืออีกไม่ถึง หนึ่ง อาทิตย์แล้วนะคะที่จะหมดเวลาลงทะเบียนไหว้ครูนะคะ
ใช่ รีบรีบ อ่ะ
ทุกท่านที่ยังไม่ได้ลงทะเบียนจัดการซะให้เรียบร้อยนะคะท่านที่จองลงชื่อแล้วแต่ว่ายังไม่ได้ชำระเงินก็จัดการให้เรียบร้อย
อ่ะ อ่ะ ใช่
มิเช่นนั้นสิ้นเดือนนี้พี่นัทเขาก็จะตัดสิทธิ์หมดแล้วนะ
ตัดสิทธิ์ โอเค
ค่ะ เอาล่ะวันนี้ลาทุกท่านไปก่อน
อ่ะวันนี้ป๋าก้อยไปก่อน
สวัสดีค่ะ